ราศีพิจิกได้ไพ่อะไร
เป็นไงบ้างเอ่ย
ราศีพิจิกได้ไพ่ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ
เพราะนั่นคือราศีพิจิกจะเบื่อหน่ายกับสภาพแวดล้อม เบื่อหน่ายกับคนรอบข้าง
<laughs> อา
เบื่อหน่ายกับสถานการณ์การเมือง เบื่อหน่ายกับสถานการณ์รอบด้านเพราะนั่นคือ่ราศีพิจิกจะเป็นลักษณะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง
อืม ตางๆ ไม่สนใจอะไรแล้ว ใช่ไหม
คือมันเหมือนแบบประเภทแบบว่าราศีพิจิกเนี่ยดวงตัวเองก็ไม่เท่าไหร่หรอกดีอยู่แต่สภาพแวดล้อมรอบด้านคนรอบข้างทำให้ตัวเองรู้สึกเครียด
อา
ไม่พอใจ
อืม ไม่อยากทำ
มีมีปัญหาทำอะไรก็ทำไม่ได้ จะไปไหนก็ไปไม่ได้
อืม
จะเดินทางก็ยาก
อืม
จะเปลี่ยนแปลง
โดนควบคุมเหรอ?
จะเปลี่ยนแปลงก็ยาก ก็อาจจะเป็นสถานการณ์โควิดมั่ง การเจอกฎระเบียบอะไรบางอย่าง
อา อา
ปัญหาอะไรไม่ผ่านไม่สำเร็จไม่ลงตัว
อืม
นี่คือราศีพิจิกนะฮะ ถ้าเป็นในงานก็ต้องอยู่เรียบๆนิ่งๆเงียบๆ ทำอะไรที่ตัวเองทำที่ตัวเองชอบไปก่อน
อืม
อยู่แบบถ้าภาษาบ้านเราก็มอแมะไม่แมะไปก่อน
เอออย่าเพิ่งคิดการใหญ่ อยากจะทำอะไรที่เป็นการลงทุนที่เกินความสามารถตนเอง งี้ใช่ไหม?
อะไรอย่างนี้ใช่ครับ แล้วก็งดการเปรียบเทียบในเรื่องเกี่ยวกับด้านตัวเรากับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
เรื่องเงินก็เหมือนกันครับ ช่วงนี้อาจจะโดนรบกวน โดนคนมาขอยืม
อืม
หรือไม่ก็ยืมแล้วก็ไม่คืน หรืออีกมุมหนึ่งก็คือประมาณตัวเราเองก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือคนรอบข้าง
อืม
ไม่ช่วยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรืออีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะต้องเมินเฉยไปเลย
อาจารย์โอม ลักษณะแบบเนี้ยเหมือนชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะได้บล็อก ไลน์ บล็อกเฟซเพื่อนไหม?
อะไรประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้หรืออีกมุมหนึ่งคือใช่ครับกำลังจะบอกเลยว่าราศีพิจิกต้องระวังเรื่องมิจฉาชีพที่มา
<laughs> เออ อา
ในรูปแบบของออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการสื่อสารทุกรูปแบบพวกนี้คืออย่าไปเชื่ออะไรที่มันประเภทของฟรีไม่มีในโลกอะไรอย่าไปเชื่อมาก
ออนไลน์ อันอันนี้ต้องขอนอกเรื่องนิดหนึ่งว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นจริงนะคะ ซึ่งอาจารย์โอมก็น่าจะเจอด้วยตนเองเหมือนกันเนาะ
ครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องระวังนิดนึง
ซึ่งเบอร์เป็นเบอร์สาธารณะเนาะ อาจารย์โอมเนาะอืม
ใช่ครับอาจจะเจอข้อความแปลกๆโทรศัพท์แปลกๆมาขอยืมเงิน
อืม อืม
ไปค้ำประกันอะไรใครอย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะฮะมันคือเป็นการหลอกลวงแน่นอนอะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้ส่วนถ้าเป็นในเรื่องความรักราศีพิจิกก็ช่วงนี้ต้องห่างๆเหินๆมีเหมือนไม่มีอยู่ไกลกันอะไรประมาณนี้นะหรืออีกมุมนึงคือคุณเองอาจจะต้องประเภทเมินเฉยหรือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับอาจจะเป็นพฤติกรรมที่คนรักที่คุณอาจจะไม่พอใจบ้างอาจจะทำเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ไม่รู้ไม่ชี้หูไปนาวตาไปไล่ก็ได้หรือมันมีความห่างเหินกันก็ได้ในเรื่องความรักของราศีพิจิกนะครับส่วนอีกมุมนึงก็คือราศีพิจิกช่วงนี้อยากจะไปหากันอยากจะไปเจอกันก็อาจจะยากนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นี่คือชาวราศีพิจิกเรื่องสุขภาพระวังเรื่องสายตาด้วยนิดหนึ่งนะครับตรงนี้อ่ะนี่คือราศีพิจิกครับผมครับ
อืม อืม ค่ะ สรุปพิจิกก็คือนิ่ง ๆ นะ อาจารย์โอม อะไรจะเกิดขึ้นก็พยายามอย่าไปสนใจ
อะไรอย่างนี้ครับผมครับ
อา อย่าไปสนใจ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเอง
อย่าไปสนใจสื่ออย่าไปสนใจเอ่ออะไรล่ะห้องแชทอะไรนะช่องห้องห้องอะไรที่มันนั่นแหละอย่าไปสนใจอย่าไปฟังยิ่งฟังก็ยิ่งเครียดประมาณนั้นอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อะฮะ เออ ยิ่งฟังก็ยิ่งเครียดอา ไม่ต้องไปให้ค่า ให้ความสำคัญอะไรมากมาย
ไม่ต้องไปให้ความสำคัญเอออะไรประมาณนั้นครับผม
โอเค อะ